โอ้ไม่นะแย่แล้วไงอ่า Skibidi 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 ไม่นะช่วยผมด้วย skibidi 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 แกตายแน่ๆแกจะต้องเป็นเหมือนฉันฮ่าฮ่าฮ่าเออเออเออนี่คุณเป็นใครอ่ะ ผมคือ the camera man ครับ เดี๋ยวจะมาช่วยคุณเอง มาผมจะช่วยคุณ เออครับ แต่ผมขาหักอะผมมีวิธีช่วย นี่คือยาแก้ ยารักษา เดี๋ยวจะช่วยคุณเอง เอาล่ะเดี๋ยวจะโยนยานี่ ลงไปที่หัวของคุณนะครับ ไม่เจ็บหรอกครับ อดทนหน่อยนะครับ มันไม่เจ็บหรอก เดี๋ยวเดี๋ยวนี่มัน เดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันติดกาวตราช้างหรือเปล่าเนี่ย เอา เอาไม่ออก นี่มันติดกาวตราช้างหรือเปล่าเนี่ย โอ้เอ้ย เอาไม่ออกจนได้ เอาออกสิ อ้าว โอ้ย ดันฉีกตัวเองจนได้ โอ้โห ฉีกตัวเองจนได้ มาหยิบไม้โอเค ลุกขึ้นเลยคุณ เอามือมา นี่แน่ อึ๊บเออโอ้ขอบคุณมากครับ เออ ดีเลย มาเดี๋ยวจะพาคุณไปที่ฐานของผมเอง เพราะตอนนี้ เรามนุษย์กลุ่ม กลุ่มต่อไป เพราะตอนนี้เรามนุษย์ก็อยู่ในฐานทัพของผม The Camera Man แล้ว ฐานทัพของผมนั้น มีอีกเยอะเลย มาเราไปกันเถอะ ยินดีต้อนรับสู่ฐานทัพของเรานะ แล้วนี่คุณเป็นใครอ่ะ ผมคือ ผมคือมะเขือเทศ มาจากเผ่ามะเขือเทศครับ โดยเผ่ามะเขือเทศเป็นเผ่าที่อ่อนแอมากๆ เขาก็เลยให้เรามาเป็น engineer เป็นหมอ เป็นนักวิทยาศาสตร์ เพราะว่าเราฉลาดมาก แต่ก็ไม่ใช่ว่าพวกเขาจะไม่ให้เราออกรบ เพราะพวกเราก็ออกรบอยู่ แต่จะเป็น นักโจมตี เราจะโจมตีระยะไกลแทน เพราะถ้าโจมตีระยะประชิดเนี่ยเราก็จะตาย อ๋อ ใช่ ด้วยความอัจฉริยะของเรา เราก็เลยได้สามารถผลิตได้ และคุณรู้ไหมว่าบอส Skibidi Toilet คนนั้นน่ะ คืออดีตนักวิทยาศาสตร์ เขามีนามว่า เขามีนามว่า จี เขามีนามว่าอะไรครับ เขามีนามว่า โจนาธาน เดรี่ โจนาธาน เดวิดเหรอ โจนาธาน เดรี่ โอ้ขอโทษครับ โจนาธานนั้นเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่แข็งแกร่งมากๆ เทียบเท่ากับ G-Man เลย แล้ว G-Man ล่ะครับ G-Man เหรอ G-Man ก็ อืม เขาก็ เป็น Skibidi Toilet ไปแล้ว ซึ่งเขาคือหัวหน้า Skibidi Toilet ชื่อว่า G-Man Skibidi Toilet หรือชื่อจริงของเขา G Toilet อ๋อ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราจะร่วมมือใช่ไหมล่ะ บู skibidi dop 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 yes yes skibidi dop dop yes yes skibidi dop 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 yes yes skibidi dop dop yes yes ตุ่ม จัดการเลยพวกเรา เฮ้ยพวกมันมาแล้วหนีแล้ว โอ้ไม่นะเดี๋ยวก่อนเราผู้ศรัทธากลับมาก่อนจะให้ฉันจัดการคนเดียวเนี่ยนะ โอ้ยพวกบ้าเอ้ยให้ฉันจัดการคนเดียวก็ได้ฉันจัดการคนเดียวก็ได้ นั่นมันมาแล้วนี่แล้ว เคเบเดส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  เอาเลยยิงมันเลยยิงมันเลยยิงมันเลย ว่าฮ่าฮ่าแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอก ฉันจะฆ่าแก เอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ตัวใหญ่ไปขยับก็ลำบาก ก็ Skibidi Toilet ยิ่งใหญ่ การขยับตัวก็ยิ่งลำบากไงล่ะ แกดูถูกฉันมากเพราะฉะนั้นแล้ว แกตายซะเถอะ จัดการเรียบร้อย นี่เป็นไปตามแผนแม้จะต้องแลกโดยชีวิตของ cameraman หนึ่งคนนะ โอเค ในที่สุดก็ภารกิจ อีกภารกิจหนึ่งก็เสร็จสมบูรณ์ แต่มีอีกภารกิจหนึ่งสิภารกิจของเราคือกำจัด Skibidi Toilet ตัวแรกซะ แกคือ Skibidi Toilet ตัวแรกสินะ ใช่ เพราะฉะนั้นแล้วจะฆ่าแก แกต้องตายก่อน ไม่นะอย่า กดชัก นี่นะลงไปซะ ต่อไป กดชักโครกอ่า เฮ้อ โอ้ไม่นะ มันฆ่า มันฆ่าคน สร้างมันฆ่าบรรพบุรุษของเรา งั้นแกก็ต้องตายไม่ช่วยด้วย ช่วยด้วยไม่มีใครช่วยแกได้นอกจากตัวแกเองนี่นะ เฮ้อในที่สุดก็แก้แค้นได้สักทีเพราะฉะนั้นแล้ว รีบทำพิธีระลึกแก่ บรรพบุรุษของเราเถอะนะ ครับ นี่คืองานศพการระลึกถึง Skibidi Toilet ตัวแรก พวกแกน่ะพลาดแล้ว ฉันโผล่มาข้างหลังแก โอ้ไม่นะมันมาแล้วนี่นะ โอ้ไม่นะเพื่อนเรา ต่อไปก็แกนี่นะ โอ้ไม่นะสู้แล้วสู้แล้ว อ้าแกตายแน่แกตายแน่อ้าย โอ้ไม่นะพี่ยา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 อ้า นี่คือการกำจัด และนี่ฉันต้องทำลายไอ้นี่ งานศพไม่มีแล้ววีวอวีวอวีวอ
ไม่ได้รัก
วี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 ที่แกเป็นตัวอะไรเนี่ย ตำรวจ Skibidi Toilet และแกถูกจับในข้อหาทำลายงานศพ นี่นะ อ๋อ นี่นะ นี่แน่ เฮ้ยในที่สุดก็กำจัดได้สักที แม้ว่าเขาจะตายไปแต่ก็ไม่ต้องห่วง เพราะถึงอย่างนั้น สิ่งที่เขาทำไปก็ไม่สูญเปล่า และการตายของเขาก็ไม่สูญเปล่าเพราะฉะนั้นแล้ว จงระลึกถึงเขา เราจะระลึกถึงนายตลอดไปนะเพื่อนยาก โอ้โห นี่สินะ Titan Cameraman ที่เขาบอกว่า Titan Cameraman ผู้นำของเรา Cameraman และ เป็นผู้ที่จะกอบกู้โลก จะช่วยโลกจากพวก Skibidi Toilet พวกโถส้วมเอง <laughs>